วันนี้เราพามาชมวิธีการขยายพันธุ์ฟิโลพาไรโซกันค่ะ เราทำการตัดไหลเขาออกมาค่ะ ต้นเขางามเร็วมากเลยค่ะ ไหลก็จะใหญ่เลยค่ะ นี่คือไหลที่เราตัดมาได้ค่ะ ต้นฟิโลพาไรโซเขาก็จะโตเร็วมากเลยค่ะ ใบเขาก็จะใหญ่ใบสวยงามเป็นอย่างมากค่ะ ใบเขาก็จะมีลักษณะเป็นลายหินอ่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่คือไหลที่เราตัดมาได้ค่ะ ใบก็จะสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราพามาชมวิธีการตัดไหลเขาไปชำกันค่ะ รากก็จะยาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดรากเขาทิ้งไปบ้างค่ะ เพราะยาวเกินก็จะไม่สะดวกในการชำเขาค่ะ ใบเขาก็จะใหญ่เกินด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดใบเขาทิ้งไปด้วยค่ะ เมื่อเราชำไปแล้ว เดี๋ยวใบเขาก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมาค่ะ เพื่อเป็นการสะดวกในการชำค่ะ เขาจะมีดอกด้วยค่ะ เราตัดทิ้งไปค่ะ ใบเขาค่อนข้างจะใหญ่มากเลยค่ะ เราก็ตัดใบเขาทิ้งไป เราจะตัดทุกๆใบค่ะ ใบใหญ่ก็จะหนักและถ่วงค่ะ เราจึงตัดทิ้งค่ะ มาครั้งนี้เราก็จะมาตัดข้อเขาค่ะ เราจะตัดไม่ให้โดนรากเขาค่ะ ไหลเขาค่อนข้างจะแข็งเลยค่ะ เราก็จะได้มา2ข้อใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปชำค่ะ เรามาดูวัสดุที่เราจะชำค่ะ เราก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าวกับกากมะพร้าวสับค่ะ เพราะว่าทั้งขุยมะพร้าวและกากมะพร้าวสับก็จะช่วยให้รากนั้นออกดีมากค่ะ เราก็จะเติมด้วยสารอาหารก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปค่ะ เราก็ตักเขาขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชำให้ชมค่ะ เราชำลงไปในขุยมะพร้าวเลยค่ะ เป็นการชำแบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวรากเขาก็จะงอกขึ้นมาค่ะ ระหว่างนี้เราก็ไม่ต้องรดน้ำเขามากค่ะ เพราะขุยมะพร้าวนี้เขาก็จะช่วยอมน้ำอยู่แล้วค่ะ ถ้าเขาแฉะเกิน และหน่อของเขาก็จะเน่าได้ค่ะ ช่วงนี้เราก็จะรอให้เขาออกรากขึ้นมาค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ